ของเธอ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอะไร
ร้อยเก้าห้า
พี่น้าอยู่ร้านอะไร
อะไรวะ เทนโชเทนโช
อะไรเนี่ยเทนโชเทนโชนะที่สยามนะ
เทนโช
เอ้ยไม่ใช่อยู่ที่ใช่ที่สยามที่
มันโช
digital gateway ชั้นบนนะใช
รองเท้าอะเหรอ
่
รองเท้ามันรองเท้านั่นมันแคชชู
สมาชิกสมาชิก
วันนี้เราจะมาแนะนำอาหารที่ร้านนี้นะฮะ อย่างแรกมันหมดไปแล้วแหละ มันหมดไปแล้ว นี่เป็นหมูปิ้งนะ เป็นหมูปิ้ง ชุดหมูปิ้ง หมูปิ้งกิมจิ อันนี้เป็น
กะหรี่หมูชีส
กะหรี่หมูชีสอันนี้เป็นอะไรฮะ
กะหรี่ด้วยเหรอ แกงส้มแกงส้ม
แกงส้ม
ไม่ใช่นะหม้อไฟหม้อไฟ
ไม่ใช่นะครับเป็นหม้อไฟ
มะไฟกิมจิ
หม้อไฟกิมจิ นี่นี่นี่มานี่เลย
เกาเหลาผัก
นี่
เกาเหลาผักเกาเหลาผัก
เกาเหลาผัก
เกาเหลาถั่วงอก
บ้ามันก็อร่อยนะ
เกาเหลาผัก
เกาเหลาถั่วงอก
นี่คืออาหารไดเอทนะคะ
<laughs>
นี่นี่
ความจริงไม่ใช่
เฮ้ยมียำสาหร่ายด้วยยำสาหร่าย
เออใช่ยำค่ะ สั่งมาเกิน
สั่ง คือคนเนี้ยบอกว่าบอกบอกบอกให้คนเมนูว่าอะไรนะ เมนูที่สอง
เมนูที่สองเลยนึกว่าเอาสองอัน
เออเมนูที่สอง เออใช่
ของเธอร้อยเก้าห้าใช่ป่ะ
จริงๆจะสั่งอันเดียวนะแต่พี่ณะเนี่ยเขียนผิดเขียนเป็นสองอัน
ใช่เขียนผิดนะเราอ่ะ
<laughs> ใช่เขียนผิดโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
เก้าสิบแปดบาท
ร้อยเก้าห้าหารสอง